ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับวันนี้ 5 กันยายนครับตลาดหุ้นไทยก่อนจะเปิดทำการในอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้เราไปดูการซื้อขายเมื่อวานนี้กันนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรครับจริงๆก็คาดการณ์กันอยู่แล้วนะครับว่า อาจจะต้องระวังแรงเทขายจากบรรดา trigger fund ทั้งหลายนะครับเพราะว่าหุ้นไทยที่ขยับขึ้นไป เรียกว่าร้อนแรงนั้นเนี่ยก็คงจะถึงเป้าหมายของบรรดากองทุนเหล่านี้กันพอสมควรก็จะเริ่มมีการปิด ขายเพื่อปิดกองทุนกันนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นไปดังคาดนะครับ ดัชนีนี่ก็เคลื่อนไหวนะครับ เรียกว่าแดนลบสลับแดนบวกแล้วครับจนกระทั่งปิดตลาดนี่ปรับตัวลดลงนะครับ 3.54 จุดครับ 0.22% นะครับปิดที่ระดับ 1,579.73 จุด นะฮะโดยดัชนีสูงสุดนี่บวกไป 3.66 จุดในช่วงเช้านะครับก่อนที่จะย่อลงมาต่ำสุดของวันนี่ลบไป 6.47 จุดนะครับเมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายคึกคักครับ 52,895.23 ล้านบาทนะฮะโดยจำแนกการซื้อขายนะครับก็สถาบันครับซื้อ ขายสุทธิไปเพียงกลุ่มเดียวนะครับเมื่อวานนี้ขายสุทธิไป 2,506.10 ล้านบาท ในขณะที่ต่างชาติก็ยังเดินหน้าซื้อสุทธิอยู่ในวันทำการ 4 วันต่อเนื่องกันของสัปดาห์นี้เลยนะครับ 1,011.30 เมื่อวานนี้นะครับที่ซื้อสุทธินะครับ ส่วนบัญชีหลักทรัพย์ครับซื้อสุทธิ 671.28 ล้านบาทแล้วก็รายย่อยซื้อสุทธินะครับ 823.52 ล้านบาทโดย5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับอันดับ1นี่ก็เป็นธนาคารกรุงไทยครับบวกไป10 สตางค์กสิกรไทยบวก6 บาทนะครับสวัสดิ์บวก10 สตางค์บ้านปูราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ปตท.ครับบวก4 บาทนะครับนี่เป็น5อันดับนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปครับก็แหมต้องเรียกว่าหักปากกาเซียนกันพอสมควรนะครับเพราะว่าคิดว่า ECB นั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ตัดสินใจใดๆในการประชุมนัดนี้ ซึ่งเกิดขึ้นไปเมื่อ วานนี้นะครับช่วงบ้านเราก็เป็นช่วงหัวค่ำนะครับช่วงประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่ง ตามเวลาบ้านเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกลับปรากฏว่าธนาคารกลางแห่งสหภาพยุโรปตัดสินใจปรับลดดอกเบี้ยเลยนะครับโดยมีการปรับลดดอกเบี้ยทุกประเภทลง 0.1% นะครับโดยดอกเบี้ยพื้นฐาน ที่เก็บอยู่ปัจจุบันที่ 0.15% ก็เหลือเพียง 0.05% แล้วก็ดอกเบี้ย ที่ ECB จ่ายให้แก่ธนาคารที่นำเงินมาฝากนะฮะ เพียงข้ามคืนนี่ก็ลดลงจากที่เดิมติดลบ 0.1 ก็เป็นติดลบ 0.2 นะครับอย่างที่เราเคยฮือฮากันว่าเอาเงินมาฝากแล้วยังต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารนั่นแหละครับตอนนี้ติดลบเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังมีการประกาศนะครับว่า ECB เตรียมที่จะเริ่มซื้อตราสารหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันและตราสารหนี้ที่ค้ำประกันด้วยสินเชื่อคุณภาพนะครับ จากภาคเอกชนเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมเดือนหน้านี้เป็นต้นไปทั้งนี้ก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ มีการกู้ยืมเพิ่มขึ้นนะครับให้ธนาคารปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วพร้อมกันนั้นเนี่ย ECB ก็ยังปรับประมาณการ GDP ปีนี้ลงแล้วก็คาดการณ์ปีหน้านี้ก็ปรับลดลงด้วยนะครับก็สะท้อนว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของยุโรปนั้นโดยเฉพาะยูโรโซนนั้นเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นะครับจนกระทั่งจำเป็นที่จะต้องปรับลดดอกเบี้ยลงสู่จุดต่ำสุดเป็นประวัติการของธนาคารกลางสหภาพยุโรปนะครับข่าวนี้ก็ส่งผลทำให้เงินสกุลยูโรนี่ก็อ่อนค่าโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นก็รับข่าวนี้นะครับ ดัชนีหุ้นโดยเฉพาะในกลุ่มยูโรโซนนี่อย่างเยอรมนีนี่บวกไป 97.77 จุดนะครับ 1.02% นะครับฝรั่งเศสครับ CAC 40 บวก 73.07 จุดนะครับ 1.65% ในขณะที่ ตลาดอังกฤษนะครับซึ่งใช้เงินสกุลปอนด์นะครับก็ดูจะรับข่าวนี้ไม่มากนะครับบวกไปเพียง 4.39 จุดหรือ 0.06% ไปดูที่ตลาดหุ้นสหรัฐครับตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ดูจะเริ่มต้นเปิดตลาดก็รับข่าว เรื่องที่ ECB ปรับลดดอกเบี้ยลงใน ปัจจัยทิศทางที่เป็นบวกนะครับแล้วพร้อมกันนั้น ก็ยังมีการเปิดเผยตัวเลข แม้ว่าจะผิดคาดไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานภาคเอกชนนะหรือตัวเลข ADP นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเดือนสิงหาคมนั้นเพิ่มขึ้นเพียง 204,000 จากที่คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 220,000 นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันผู้ที่ตกงานนะครับมายื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้น 4,000 รายทำให้ตัวเลขรวมไปอยู่ที่ระดับ 302,000 รายในขณะที่คาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่ 300,000 ถ้วนๆนะครับอันนี้ก็แสดงว่าก็ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าพอรับได้ครับอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าดัชนีหุ้นจะเคลื่อนไหวในแดนบวกโดยตลอดครับแต่ว่าตอนช่วงปิดตลาดนั้นมีแรงเทขายนะครับเพราะว่าคืนนี้ครับตามเวลาบ้านเราซึ่งเป็นวันศุกร์ของสหรัฐอเมริกาจะมีการเปิดเผยตัวเลขที่สำคัญมากนะครับที่นักลงทุนถือว่าจะเป็นตัวที่ชี้แหละครับว่าธนาคารกลางสหรัฐจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนโยบายดอกเบี้ยนะครับก็คือตัวเลข non farm payroll หรือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนสิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักลงทุนลดพอร์ตก่อนครับขายเพื่อความปลอดภัยก่อนรอดูความชัดเจนของตัวเลข non farm payroll ก็ทำให้ดาวโจนส์เองก็จากที่บวกมาดีๆนะครับครึ่งชั่วโมงสุดท้ายลงไปอยู่ในแดนลบเลยนะครับลบไป 8.70 จุดนะครับหรือว่า 0.05% NASDAQ ลบไป 10.28 จุดหรือว่า 0.22% ในขณะที่ S&P 500 ก็ลบด้วยนะครับ 3.07 จุดครับ 0.15% นะครับส่วนเอเชียเช้าวันนี้เปิดทำการมาดูกันนะครับก็ดูจะผสมผสานกันนะครับก็มีทั้งลบทั้งบวกคละกันไปนะครับเพราะว่าก็เห็นทิศทางของหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวลดลงนะครับในขณะที่ยุโรปขานรับเรื่องมาตรการของ ECB นิกเกอีนี่ยังบวกได้เล็กน้อยนะครับ 36.75 จุดนะครับนี่เป็นช่วง 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับเซี่ยงไฮ้บวก 5.28 จุดครับในขณะที่ห่างเสงกับสเตรทไทม์สิงคโปร์ยังอยู่ในแดนลบอยู่นะครับจาการ์ตากับฟิลิปปินส์นะครับกลุ่มทิป กลุ่มเดียวกับเรานี่ล่าสุดนี้ก็บวกเล็กน้อยนะครับโดยจาการ์ตาบวกอยู่ 7.08 จุด 0.14% แล้วก็ฟิลิปปินส์บวก 16.75 จุดนะครับ 0.23% นะครับก็ดูจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆสำหรับเช้าวันนี้ทั้งของฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ของบ้านเรานะครับก็ดูจะเปิดมายังอยู่ในระดับที่แข็งค่าเล็กน้อยนะครับ 31.97 ถึง 31.99 นะครับแต่ว่าดอลลาร์ที่แข็งค่าเมื่อคืนนี้น่าจะมีส่วนกดดันนะครับเงินบาทน่าจะ bias ไปในทางอ่อนค่านะครับวันนี้ส่วนเยนครับการที่ยูโรอ่อนค่าก็กดดันต่อดอลลาร์นะครับก็กดดันให้เยนกับต่อดอลลาร์นี่ก็อ่อนค่าตามด้วยนะครับโดยล่าสุดนี่กลับมาอยู่ที่105อีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ 105.43 เยนต่อดอลลาร์นะครับส่วนราคาน้ำมันครับดอลลาร์ที่แข็งค่าเมื่อคืนนี้แล้วก็การปรับลดประมาณการเติบโตของยุโรปลงนะครับ เศรษฐกิจยุโรปลงนะครับโดย ECB นะครับก็ทำให้มีแรงเทขายน้ำมันอีกแล้วนะครับ WTI ลงมา1เหรียญ9เซนต์ส่วน Brent ลงมา94เซนต์เมื่อคืนนี้ครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูทองคำครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ทองคำตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนี้ก็ผันผวนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับดอลลาร์ที่แข็งค่าก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ในที่สุดแล้วปิดตลาดก็ปรับตัวลดลงนะครับ3เหรียญ80 เซนต์ปิดที่ 1,266 เหรียญ50 แล้วเช้าวันนี้ก็ยังมีแรงเทขายนะครับทำให้ทองก็ย่อลงมาต่อนะครับโดยสมาคมค้าทองคำนี่ อ้างอิงราคาล่าสุดนี้ในการประกาศราคาในประเทศครั้งแรกนะครับอ้างอิง 1,264 นะครับเป็นราคาสปอตนะครับส่วนเงินบาทก็32 บาท 12 สตางค์ค่อนข้างไปในทิศทางอ่อนค่านะครับประกาศราคาครั้งแรกนี่ลงไปแล้ว100 บาทต่อบาททองคำครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ